สวัสดีครับสำหรับคลิปสอน Scratch ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำงาน Animation ด้วยโปรแกรม Scratch กันนะครับ โดยเราจะทำให้เจ้าแมวนี้นะครับ เดินอยู่หน้าจอนะครับ และก็จะทำฉากด้านหลังนะครับ ให้เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เวลางานออกมามันก็จะเหมือนกับเจ้าแมวกำลังเดินไปข้างหน้านะครับ ทั้งที่เจ้าแมวเดินอยู่กับที่นะครับ แต่ถ้าเราใช้เทคนิคการเลื่อนฉาก มันก็จะเหมือนกับแมวกำลังเดินไปข้างหน้านะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เรามาลุยกันเลยนะครับ อันดับแรกจะทำให้เจ้าแมวนี้เดินได้ซะก่อนนะครับ โดยการมาที่นะครับ Event แล้วก็ลากธงเขียวออกมานะครับ ตอนนี้เรากำลัง select หรือว่าเลือกเจ้า sprite ตัวแมวอยู่นะครับ จากนั้นนะครับมาที่ Control แล้วก็ลากบล็อกที่ชื่อว่า forever ออกมาใส่เข้าไป จากนั้นนะครับมาที่ Look แล้วก็ Next Costume นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับ ภาพแมวเดินนะครับมีทั้งหมด 2 ภาพนะครับ คือ Costume 1 กับ Costume 2 นะครับ การที่นะครับจะเปลี่ยนท่านะครับ เราก็จะให้แสดงแต่ละท่านี้ รอสัก 0.2 วินาทีนะครับ ค่อยเปลี่ยนภาพกันนะครับ เราก็มาที่ Wait นะครับ Control แล้วก็ Wait ใส่ต่อบล็อกจาก Next Costume เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ เปลี่ยนจากเลข 1 ตรงนี้นะครับ เป็นเลข 0.2 นะครับ แล้วทำการรันธงเขียวดูนะครับ ดับเบิลคลิก จะเห็นว่าแมวกำลังนะครับ แสดงท่าเดินออกมาแบบนี้นะครับ ได้แล้ว ทีนี้ในเรื่องของฉากนะครับ ที่จะทำการเลื่อนฉากด้านหลัง ใน Scratch นี้นะครับ ยังไม่ support หรือว่ายังไม่มีคุณสมบัตินะครับ ในการทำให้ฉากเลื่อนได้นะครับ แต่เราจะใช้เทคนิคสร้าง sprite ขึ้นมาแทนนะครับ แล้วก็ให้ sprite นั้นเลื่อนนะครับ แทนฉากตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับ เราจะสร้างฉากเองจากเมนูนี้ก็ได้นะครับ Paint New in Sprite นะครับ หรือจะนำฉากนะครับจากภายนอกเข้ามานะครับ ในที่นี้ขอนำฉากจากภายนอกเข้ามานะครับ Upload Sprite นะครับ from File แล้วก็มาเลือกฉากนะครับ Background ทีนี้เมื่อได้ฉาก Background เข้ามาแล้วจะเห็นว่าแมวเราหายไปนะครับ จริงๆไม่ได้หายไปไหนนะครับ แมวก็อยู่ด้านหลัง เพราะว่าอะไรที่มาทีหลังมันก็จะบังนะครับ มันก็จะบัง เพราะฉะนั้นเราอยากให้แมวอยู่ข้างหน้า เราก็ต้องมาคลิกที่เจ้าแมว แล้วก็มาที่ Look จากนั้นนะครับ go to front นะครับลากคำสั่งเมื่อเริ่มต้นนะครับทำงานให้แมวอยู่ด้านหน้านะครับ เราก็ดับเบิลคลิกดูเห็นแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อแมวอยู่ด้านหน้าเสร็จนะครับ เราถือว่าโค้ดสำหรับแมวโอเคละ จากนั้นเราจะมาทำโค้ดเกี่ยวกับฉากกันนะครับ ในส่วนของฉากนะครับ เราก็จะมาใส่สคริปต์นะครับ มาที่ Event นะครับ เพื่อจะให้ฉากมันเลื่อนนะครับ มาที่ Event แล้วก็ลากธงเขียวออกมา จากนั้นนะครับเราจะจัดฉากให้อยู่ตรงกลางจอนะครับ มาที่ Motion แล้วก็ Go to นะครับ x นะครับเป็น 0 นะครับ y ก็เช่นเดียวกันก็ y ก็เป็น 0 นะครับ ดับเบิลคลิกธงเขียวนะครับเพื่อให้ฉากอยู่ตรงกลางจอนะครับ ในครั้งแรกเมื่อเริ่มต้นนะครับ ส่วนเจ้าแมวนะครับ เราจะให้เริ่มจากจุดไหนแล้วก็เอาไปวางไว้ตำแหน่งนั้นได้แล้วนะครับประมาณนี้ ทีนี้นะครับ กลับมาที่ฉากอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะมาสร้างตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวนะครับ เพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงค่าไปตามตัวแปร วิธีการสร้างตัวแปรมาที่ Data นะครับ แล้วก็ make a variable จากนั้นกำหนดชื่อตัวแปรขึ้นมานะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อ score นะครับ x score x กดโอเคนะครับ เราได้ตัวแปรมาแล้ว จากนั้นก็ลาก set score x to 0 นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ให้ค่าเริ่มต้นเป็น 0 ก่อน จากนั้นมาที่ control นะครับ แล้วก็ลากบล็อก forever ออกมา ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ motion นะครับ มาใช้คำสั่งนะครับ set x to นะครับลากบล็อก set x to ใส่เข้าไปในนี้นะครับ จากนั้นค่า x นะครับ เราจะให้เปลี่ยนไปตามค่าตัวแปร score นะครับ มาที่ data แล้วก็ลากตัวแปร score x ใส่เข้าไปแทนเลข0ตรงนี้นะครับ ทุกครั้งที่ score x มีการเปลี่ยนค่านะครับ ค่า x ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ ไปตามค่า score x นั่นเอง จากนั้นนะครับเราก็จะให้ค่า score x เปลี่ยนแปลงก็คือ change นะครับ change score x ใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้ถ้าค่าเป็นบวกนะครับ ถ้าค่าเป็นบวกก็จะเลื่อนมาทางขวา ถ้าค่าเป็นลบก็จะเลื่อนไปทางซ้ายนะครับ ในที่นี้เราต้องการให้ภาพเลื่อนไปทางซ้าย เราก็ต้องใส่ค่าติดลบลงไปนะครับ ถ้าตัวเลขน้อยก็เลื่อนช้า ตัวเลขมากก็เลื่อนเร็วนะครับ ในที่นี้จะขอใส่สัก 2 จากนั้นลองทดสอบดูนะครับดับเบิลคลิกบล็อกจะเห็นว่าตอนนี้ฉากเลื่อนไปแล้วนะครับแต่ถ้าเรา run ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่านะครับแมวก็ทำงานนะครับ เพราะว่าเป็นการ run สคริปต์ทุกอันเลยนะครับ ถ้าเราดับเบิลคลิกเฉพาะแบบนี้มันจะเป็นการ run ทดสอบเฉพาะตัว Object ตัวนั้นแค่นั้นเองนะครับ ถ้า run ตอนนี้คือทุกอย่างทำงานพร้อมกันหมดเลย ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับทำฉากที่ 1 เสร็จแล้วแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำฉากที่2นะครับ ก็จะต้องเป็นภาพเดียวกันนะครับ ต้องเป็นภาพเดียวกัน แล้วก็จะให้มันเล่นต่อกันนั่นเอง วิธีการคลิกขวาครับ แล้วก็ duplicate นะครับ ฉากที่ 2 มานะครับ จากนั้นเราก็คลิกลงไป BG2 นะครับ หรือว่าฉากที่ 2 ทีนี้ฉากที่ 2 เราจะกำหนดตำแหน่งมันนะครับ ให้มันไปต่อนะครับ จากภาพแรกนะครับ ภาพแรกมันเต็มจอนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น x 240 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะให้ภาพนี้ไปต่อขวามือสุด เราก็จะต้องมาเปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับ go to x นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 480 นะครับ y ก็เป็น 0 เหมือนกันนะครับ ถ้าเราดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับจะเห็นว่าภาพมันมาต่อมุมนี้เรียบร้อยนะครับภาพมาต่อตรงนี้แล้ว จากนั้นนะครับ set scroll x นะครับใน bg2 นี่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าเราเซตแล้วใน bg แรกนะครับเซตแล้วก็ไม่ต้องมาเซตอีก เรามาทำใน scroll 2ก็ลาก forever ออกมาต่อตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้ค่า set x ตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้ x มันเป็น 480 เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะต้องนะครับไปลากบล็อก operator ออกมา แล้วก็ลากบล็อกบวกนะครับ มาใส่ตรงเลข 10 ก่อน แล้วก็เอา scroll x ใส่เข้าไปในช่องแรกนะครับ แล้วก็เมื่อ scroll x เปลี่ยนไปภาพที่ 2 ก็จะต้องบวก 480 อยู่ตลอดนะครับ นี่คือการกำหนดค่าของ bg2 นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเช็คนะครับว่าถ้านะครับมันเลื่อนไปจนถึงตำแหน่งที่ต้องการ แล้วมันก็จะต้องกลับมาเริ่มใหม่ทำยังไงนะครับเราก็ลากตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ มาที่ Control แล้วก็ไปลาก if ออกมานะครับ ใส่ต่อเข้าไปตรงนี้นะครับ เพื่อเช็คค่า จากนั้นนะครับตรงนี้ลากกลับไปคืนเลยนะครับ ถ้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบค่า เราก็มาที่ operator นะครับ ในที่นี้จะเช็คค่าน้อยกว่านะครับ ก็ลากบล็อกน้อยกว่าใส่เข้าไปในช่องนี้ จากนั้นนะครับค่าแรกก็คือค่า scroll x นะครับลาก scroll x ใส่ไปในช่องแรกนะครับ ส่วนช่องหลังนะครับ ใส่เป็นลบ 475 นะครับ ไม่เอาถึง 480 หรอก เอาสัก 475 หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ ถ้าค่ามันติดลบนะครับ ถึงลบ 475 เราก็จะมาเซตนะครับตัวแปร scroll x นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ 0 เหมือนเดิมนะครับทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับกำหนดสคริปต์ให้กับ bg2 แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมารันทดสอบกันดูนะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ run นะครับ พอเริ่ม run นะครับ เราจะเห็นว่า แมวเหมียวก็จะเดินอยู่กับที่นะครับ แต่ฉากก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆทำให้ดูเหมือนว่าเจ้าแมวกำลังเดินไปข้างหน้านะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของตัวแปรตรงนี้เราก็ไม่ต้องโชว์ก็เอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ เสร็จแล้วก็รันทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ พอเริ่มปั๊บเจ้าแมวก็เดินนะครับ ฉากนะครับพอพ้นไปนะครับ ฉากที่ 2 ก็มาต่อนะครับ ก็จะต่อกันไปเรื่อย BG 1 กับ BG 2 ก็จะต่อฉากไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นงาน Animation นะครับ ก็จะกลายเป็นงาน Animation นี่คือนะครับ การกำหนดค่าสคริปต์นะครับให้กับ Scratch นะครับ เพื่อสร้างงาน Animation นั่นเองนะครับ ยังไงก็ไปลองปรับค่าหรือว่าไป เปลี่ยนแปลงนะครับ ให้เกิดความน่าสนใจก็แล้วกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ